หายหายกี่คนแล้วนะอาจารย์
อ่าหายประมาณเกือบสิบคนแล้วนะที่อยู่ทั้งต่างประเทศอ่ะ อ่าอยู่ที่ที่ประเทศโครเอเชีย
อืม
อ่าประเทศสวีเดน
ครับ
เอ่อ แล้วก็ล่าสุดนี่หมอเบนเขาเป่าให้กับคนที่อินโดนีเซีย อ่าผลเป็นยังไงไม่รู้พระอาจารย์ เขาฟื้นแล้วเนาะ อ่าประประเทศอินโดนีเซียตอนนั้นใส่ใส่เครื่องช่วยหายใจเลยเนาะ
ใช่ ตอนนี้ก็ยังดีขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้น
แล้ว แล้วทีนี้เราเป่าเราเป่าวันละกี่ครั้ง
ครั้งเดียวเป่าครั้งเดียวเอง
อ๋อเหรอ
ใช่ ถ้าเรามีเวลาถ้าเรามีเวลาเยอะเราก็เป่าเช้าเย็นแต่ว่าครั้งเดียวผมว่าเอาอยู่ เอ่อไม่เกินประมาณสามสามวันนะครับ
ครับ
มันจะฟื้นขึ้นมาเลยอย่างอย่างเป่าให้คนที่ประเทศโครเอเชียที่เป็นหมอนวดไทย อยู่ที่นั่นเนี่ยพอเป่าปุ๊บเนี่ยเขาเห็นเลยว่ามันมีลมร้อนที่วิ่งวิ่งตามร่างกายแล้วก็พอเป่าเสร็จมันออกทางหูแล้วก็ปิ้วไปเลย
ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะให้คุยกับ หมอเบนเนี่ยเป่าให้คนที่ประเทศอ่าอะไรนะ
ค่ะก็คืออาการอ่าคนเนี้ยเขาก็เป็นโควิดเลยนะคะแล้วก็
สวีเดนอ่ะ
อ่าค่อนข้างที่จะระยะที่จะค่อนข้างจะลงปอดคือเขาประมาณว่า
ครับ
อ่า เขาไม่มีแรงทานข้าวไม่ค่อยได้เงี้ยค่ะแม้กระทั่งจะลุกขึ้นก็ไม่ได้แต่พอเป่าไปแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเป่าสามครั้งเนี่ยก็คือวันแรกอ่ะเขามีแรงลุกขึ้นมา
อืมครับพูดต่อพูดต่อ
แล้วก็อ่ากินข้าวได้ ค่ะแล้วก็อ่ารู้สึกว่าอ่าทำอะไรได้เป็นปกติแล้วเขาก็ อ่า อาการก็ดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำเป็นลำดับก็เป่าประมาณสามครั้ง
อื ม ครับเป่าสามครั้งคนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่าเขาเป็นกี่วันนะตอนนั้นอ่ะ
โอ้เขา เขาเป็นมาแล้วทีเนี้ยเขาก็มีคนรู้จักแล้วก็ให้มาลองเป่าดูแล้วอาการเขาก็ดีขึ้น
อืม
ประมาณนั้นเลยเพราะว่าเขาก็เป็นค่อนข้างที่จะลงปอดแล้วเนาะแล้วก็มาเป่าจนจะไม่มีแรงทานข้าวจนจะไม่มีแรงเดินประมาณนั้นนะ
ครับ อืม ครับครับ
เมื่อผมนี่แหละผมก็เริ่มเป่าเมื่อคืนผมเป่าญาติผมแต่ว่า ผมเป่าคนแรกเลยนะ
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ผมโทรไปว่าไปโรงพยาบาลอยู่ไปตรวจคัดกรองอยู่เมื่อคืนไม่ได้นอนถึงตีสองว่างั้น
อ่าครับ
แต่ผมเป่าตอนแรกก็รู้สึกว่าการปวดมันจะเบาลงปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับครับ
แต่ก็มันเป็นเสียแต่ว่า ผมไม่รู้นะผมก็ผมก็เลยไม่ไม่เลยอยากมาถามประสบการณ์การเป่าไงว่า เป่าครั้งแรกแล้วมันร้อนรู้สึกเขาจะร้อนขึ้นนะ
อ่าใช่เขาเขาบอกมันมีลมร้อนวิ่งตามร่างกาย
อ่าเขาไม่ได้นอนนะเขาไข้เป็นไข้กลางคืนน่ะ
ครับครับ
ถึงตีสองว่างั้น
ใช่ครับ อ๋อ
แต่ต่อไปมันจะดีขึ้นใช่ไหมตอนตอนเช้าตอนตอนเช้ามันจะตอนเช้าเนี่ยเขาก็เริ่มอาการมันก็เริ่ม
ใช่ใช่ใช่ เอ่อบางบางคนเนี่ยพอพอลมร้อนมันออกปุ๊บ
แบบเขา
มันออกทางปลายเท้าก็มีนะ
ครับ
บางคนออกทางหูพอลมออกปุ๊บเขาดีขึ้นเลยสภาพอะไรกลับมา
อือฮึ
เปลี่ยนเลยครับทันทีเลยไม่ต้องรอข้ามคืนก็มี
ครับมันก็แล้วแต่เหมือนที่ผมเป่านี่แหละ
ครับ
เหมือนที่ผมเป่านี่อาจารย์ไตผมพูดเรื่องหนึ่งให้ฟังน่าประหลาดใจมากแปลกแปลกมาก
ครับ ครับ
คือน้องมีน้องคนหนึ่งอ่ะมันเขาเป็นไอ้นี่เขาเป็นเอ่อขับมอเตอร์ไซค์แข่งกัน ปรากฏว่าไปเกิดอุบัติเหตุอาจารย์ไต
ครับ
จังหวะที่เขาเขาพูดให้ฟังนะจังหวะที่ชนเนี่ย พอชนปุ๊บเนี่ยเบ้าตามันถลนออกข้างนอก
โอ้
ตามันถลนออกข้างนอกข้างหนึ่งไปโรงพยาบาลเออทีนี้คนมาเจอเขาก็เลยเอามือเอา เอา เอามือไอ้ไอ้เขาเรียกอะไร ดันเข้า
ครับ
ดันเข้าข้างในปรากฏว่าไม่เห็นมองไม่เห็นนะ
อืม
ไปลงรักษาที่โรงพยาบาล ก็หลายวันก็กลับมาบ้านผมก็เลยไปเป่าให้ เป่าให้ก็ไม่คิดว่าจะเป่าเรื่องบ้านหมอเนี่ยบอกว่าหกเดือน หกเดือนที่จะรู้เรื่องว่ามันจะคืนไหมเพราะว่าหมอแผนปัจจุบันอ่ะ
ครับ
เขาบอก แต่ผมดูแล้วไม่ไม่น่ามีความหวังหรอกตามันแบบเหมือนคนตาตาบอดอะ
อืม
มองไม่เห็นหรอก
มันใช้การไม่ได้แล้ว
ใช้การไม่ได้เพราะมันมันมันคือมันหลุดออกจากเบ้าเลยเส้นประสาทตามันขาดดูแล้ว
ครับ อ่า
ทีนี้ผมก็เลยเป่าว่าจะเป่าไอ้เกิดเรื่องกระดูกเรื่องอะไรให้มันอย่างนี้แหละพอผมเป่า เชื่อไหมอาจารย์แต่ผมเป่าครั้งเดียวมันเริ่มมองเห็นอ่ะ
โอ้
ผมก็ยังงงอยู่เอ๊ะมันมึงดีขนาดนี้เลยเหรอวะ
โอ้
มันแบบแบบมันมันมันปุ๊บปั๊บเลย
ครับ
เริ่มจะมองเห็นเป็นบางครั้ง
เอาผู้ป่วยนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ข้างบ้านผมนี่
โอ้
หลานผมนี่
ครับครับ
ทีนี้ผมเป่าครั้งแรกเนาะอาจารย์แต่
ครับ
ผม ขนผมลุกเลย
อืม
ทีนี้ พอผมเป่ามันก็บอกมันเบาขึ้นเลยมันบอกนะบอกขนมันก็ลุกเหมือนกันเย็นเข้าข้างใน